สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณที่หลายค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะพี่น้องเช้าบ่ายนะคะวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะพี่น้องเสียงอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าไม่มีไมค์นะคะพี่น้องค่ะไมค์พังนะคะไมค์พังก่อนที่จะมาไม่กี่วันนะพี่น้องสั่งซื้อไม่ทันนะคะสั่งซื้อแล้วใจลงมากทมพอดีนะคะพี่น้องไมค์เพิ่งมาตามหลังนะคะเดี๋ยวจะให้แม่ส่งไปรษณีย์มาให้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่นี่ก็ไม่มีนะคะมาดูตัวเด่นนะคะพี่น้องคะเพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดเจไม่ได้ลงให้นะคะพี่น้องคะบ่มีกระดาษเนาะค่ะเมื่อวานนี้นะคะมาถึงค่ำๆนะคะเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่สี่และสามจับคู่ความน่าจะเป็นนะคะสี่ห้า สี่สี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามค่ะสามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สามหนึ่ง สามสองค่ะเด่นรอบบ่ายนะคะ <coughs> กล้องจะเป็นโครงเคงเนาะพี่น้องเนาะไม่กล้องเหมือนเดิมไม่มีนะคะที่ตั้งกล้องเด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะอยู่ที่ห้าและสี่นะคะหรือว่าใจซื้อผิดก็ไม่รู้นะคะพี่น้องเบิ่งผิดนะคะห้าสี่ ห้าสาม ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปดนะคะสี่ค่ะสี่สี่ สี่สาม สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด สี่หนึ่งนะคะมือนี้มักเด็กสี่พี่น้องค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะสี่ สาม ห้า สี่นะคะ สี่ห้า สี่สี่ สามก็สามสี่ สามห้าเอาอีกแล้วพี่น้องตามแต่กล้องนะคะพี่น้องค่ะ ห้าด้านล่างนะคะห้าสี่ห้าสาม ใจชอบห้าหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านก็แล้วแต่มักนะพี่น้องสี่สี่ สี่สาม สี่เก้าเก้าสี่คือเลขเด่นประจำวันนะคะ แล้วแต่มักค่ะพี่น้องค่ะใจชอบสี่แปดอีกหนึ่งคู่นะคะเลขเด่นประจำวันคือเลขสี่และเลขเก้า ส่วนเลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณในไลน์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชควันมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ